แม่ปลาเข็งไง
เอ้าปลาเข็งใหญ่ก็จับเถอะลูก
หนูจับบ่ได้มันใหญ่แฮงโอเค
โอ้ยมันอู้ปลาสลิดพี่น้อง
อุ้
อุ้
ย
ย
<laughs> ว่าไง
หลีมาทางผีแล้วนี่ นี่เด้นี่เด้ นี่ พี่ พี่ พุ่น อุ้ยอิง อุ้ยพุ่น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  พี่น้องเอ้าไล่เธอละหน่อยฮะ
แม่ นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้น้องเองกะมากับแม่เด้อค่ะน้องอิงสิมาจับปลาดุกเด้อค่ะพี่น้องไปดูกันเลยค่ะว่าสิมานบ่มานค่ะไปดูกันเลย
หูจังใดว่าเจ้าของสิได้จับปลาดุก
อ่ะก็แม่บอก
สิมามึงปลาขอนว่ามันขอนบ่ ตาบอกแต่เมื่อวานหม่องแจ้หน้าสวัสดีค่ะพี่น้องสองสาวหน่วยบ้านพื้นหาของป่าค่ะไปนำหาพ่อใหญ่จัดเปิดบ่พอ เขาลงไปหาพ่อทองเขาตั้งแต่เช้าๆเด้อค่ะ ว่าสิส่วนมาจับป่าเนี่ย เขาเหลืองแล้วเด้อค่ะเดี๋ยวก็สิได้เกี่ยวแล้ว ตาบอกว่า ไปมึงปลาขอนอยู่ในแจ้หน้าเนี่ยเราอะ ไปมึงไปลุ้นกันค่ะว่า สิมีบ่ บ่มีกับเขาดงเนาะอิงเนาะ มึงมันใส่กางเกงขาสั้นมาหน้าเด้อพี่น้องน้องอิง เสียอายุครบ10 ขวบวันที่18พฤศจิกายนนี่เด้อค่ะ ใหญ่ล่ะมีรุ่นพี่น้องมีรุ่นเสียงดังชัดเจนเดี๋ยวมึงก่อนลุยเลยอิง
เอาเลย
นี่พี่น้อง
เดี๋ยวเบิ่ง
เห็นยัง
หาจับอุ้ยนี่ อะไรหน่อย
จับสองมือทีละลูก
โอเค
เอาขู่ว่าง เข็งหน่อยพี่น้อง ค่อยๆโก้ยมึง เสียงมันเต็มเลย
แมน หรือว่ามันเรียกร้องความสนใจวะ
สิมาเรียกร้องความสนใจอย่าง นี่ปลาคอหน่อยทั้งนั้นเลย
นี่ อ้าว คืออะไรแกงอยู่วะ
ไม่ นี่ ปลาเข็งเอาไป
อีแม่คือหมาแท้เบิ่งแม่
จับทีละลูก
ให้หนูไปหาบุญก่อน
ระวังแต่ป้าเข็ง ใส่ถุงมือทีละถ้าหนูยานมันอันนี้มือเจ้าของ
ใส่ได้เป็นบ่
นี่พี่น้อง น้องอิงกับสิยานแน่พี่น้อง
ยานป่านั่นมือเนาะ
ยานป้าตอดมือ ปลาเข็งหน่อยทั้งนั้นเลยเอาไปไว้ให้ สลาวุธแล้วใส่
ใส่หลอก
แงบกบ
อะไร
เออไว้ให้นาตู นี่ น้ำยังหลายอยู่เด้อพี่น้องแต่กะ อยากมาจับมันนี่ เอาไปหมก
หนูขอย่างเขาไปเดี๋ยวบอดิ
ย่างได้แต่ระวังเขาเพราะว่าแม่บ่ทันได้เกี่ยวเขา เอานั่งลงนั้นแหละนั่งลงนั้น
จับไปเลย นี่ป้าตัวหนึ่ง ว้ายโดนหายแม่มึง
โอ้ยอิงเลย
จับ นี่นี่นี่
ไหไห
อุ้ย อีแม่
หืม
มันหายเต็มเลย
เอาเต็มเลยก็เก็บดิจับดิล่ะลูก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> โอ้ยน้องอิง
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่
มือใหม่มือใหม่
ใครวะ
เพิ่น เอา อีหยังวะ <laughs> เพิ่นใส่ถุงมือเด้อ
อุ้ยนั่น มันดีดหนีไปเลยเนี่ย โอ้ยโอ้ย
ระวังไปถอดเสื้อแขนยาวออกไป
โอเค
มันมีประโยชน์เลยเสื้อแขนยาว เต็มเลยลูก
เออนี่
มันสิสอบพากันมาอยู่ในก้อเขา ค่อยๆไล่ไปเทื่อละน้อย ได้บ่
ได้แล้วเนาะ ยังสิบ่ได้
เออ โอ้เก่งแต่ว่า
โอ้ยโอ้ยนี่มันอยู่ตีนหนูนี่โอ้ย แม่หนูได้ให้มันได้อยู่ข้างแม่นี่ แม่ แม่
อีหยังเย็นนี่
อุ้ยโดดหายนั่น
แม่สิบอกว่าแม่ได้หอดปลาลดอู้ปลาลดตัวแตก อู้บ่ได้เอาสวิงน้ำตามา อู้ปลาลดปลาลดพี่น้อง
ปลาเข็ง
เอ้ยปลาลด <laughs> นี่ ปลาลดหนึ่งตัว
แม่
ปลาเข็ง
แม่ตัวใหญ่นะนี่
เออเอาลง
ลูกลูก
เอาเลยอิงอิงเอาเลยอิง เยอะแยะเลยอิง พี่พี่อู้เต็มอยู่แล้วพี่น้อง
ตาแม่นิ่งเต็มเลยแม่
อิงอิงค่อยๆไปเถอะละน้อยอย่าไปมัว วางแผนการเดินทางดีๆลูกศิษย์ลูกสาว
เฮ้ย
นั่นหลุดมือ
บ่ยังจับไม่ได้
แต่หลายแล้วพี่น้องเนี่ยพี่น้อง ปลาขอ ขู่มาลูกขู่มา
โอเคเอาใส่มาเลย
หลายแห้งหลายแห้งพี่น้อง หลีมาทางผีแล้วนี่ นี่เด้นี่เด้ นี่ พี่ พี่ หุ้ย อุ้ยอิง อุ้ยพุ่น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  พี่น้องเอ้าไล่เธอละหน่อยฮะ
แม่ นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงหนูเต็มเลยเห็นปะถ่ายภาพนิ่งให้แม่ก่อน
โอเค
ถ่ายยัง
ถ่ายเร็ว หนึ่งโตอุ้ยพี่น้องหนูอยากจับแต่ว่าหนูจับอะไรนะค่ะ
อิงถือกล่องให้แม่ก่อน
สอง
นี่นี่
ตัวใหญ่แห้ง นั่น อีกตัวหนึ่ง
ไปเห็นอีกบ่
ดุดอยู่นั่น
ปลาเข็งปลาเข็ง
สองตัว
เอาปลาคอ เอ้า
อุ้ยหาย
บ่หายบ่หาย
เอาพี่น้องอะไรอีกล่ะ
มันแรง มันสิพากันบืนมาอยู่พี่
นี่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 
ไผ
นี่ นี่
นี่
นั่น แล่นมาบัด
นี่
เฮ้ย
คืออย่างม่วนเนาะอิงเนาะ
เออ พี่น้อง ถ้าเบิ่งเด้อ อิงสิจับได้บ่
ตกน้ำเลยอิง
ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง นะ โอ้ย แทงมือน้องอิง ปลายังวะ ปลายังวะนี่ พี่น้อง พี่น้อง ช่วยน้องอิงก่อน พี่น้อง เดี๋ยว ต้องค่อยๆ ไป ค่อยๆ เป็น ค่อยๆ ไปเด้อค่ะ อุ๊ อึ อึ เอ้ย สองตัวนะคะพี่น้อง เอ้ย โดดลงค่ะพี่น้องตัวหนึ่ง ถ้าเฮาสิหาหยังนี่ เฮาต้องมีหญ้ามานำก่อนเด้อค่ะพี่น้อง มันสิได้บ่ตอดแหม อุ๊ย อุ๊ย พี่น้อง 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 เออ ก็ถือว่าได้ตัวเดียวคือเก่าค่ะ มันบ่นั่นให้อิงแม่ อุ้ย ผาย ผายน้องอิงดำเบิด เอื้อ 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 พี่น้อง โอ้ย
ได้บ่อิง
ได้ พี่น้อง ได้ ได้
กล่องทรายเด้อ ถือดีๆ
เออ เหียล่ะ อิงได้ ได้แล้ว ได้ เอ้ย เอ้ย แม่ ดากเปียกอะ เฮ้ย พี่น้อง พี่น้อง เออ พี่น้อง เอ้ย มันคือ โอ้ย ดากเปียก ได้ปลาเข็ง พี่น้อง ปลาเข็ง เดี๋ยว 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 ขออนุญาตปิดกล่อง
สิเปิดให้มึงเด้อ เปิดค่อยๆ เด้อค่ะ นี่ค่ะ โอ้ หางปลาดุก อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย แม่ ปลาเข็งไง
เอ้า ปลาเข็งใหญ่ก็จับเถอะลูก
จับบ่ได้ มันใหญ่แฮง
โอ้ย มันสิใหญ่ แม่ นี่ ไผ จับโลด จับมันเลย
อาถุง
บ่ คุบมันโลดลูก
คุบแล้วนะ
คุบเลย
หามันเป็นปลาดุกเลยวะ
ปลาดุกก็จับมันๆ ด้วย
เดี๋ยว เดี๋ยว
นี่
นี่ เอ้ย หลุดมือ
โอ้ <laughs> ปลาสลิด จับเลยลูก ปลาสลิด
แม่
จับเลย น้องอิง หาย
แม่
โอ้ย จับสองมือแม่ หลุดเข้าคุแล้วมันว่าพี่น้อง
เอ้ย แม่ มันอยู่นี่
จับติล่ะ
อันนี้มันบ่วะ นี่นี่
ให้มันอยู่นั่น
เดี๋ยว เดี๋ยว มันหลุด มัน เออเออ
ได้บ่
แต่ตัวหน่อย
เออ
แต่ก็ใหญ่อยู่ดอก อุ้ยแม่ก็บ่มาซอยกันน่ะ
ซอยหยังของแม่
แม่ตัวใหญ่เต็มเลยแม่
หายหาย
นี่มาเอา นี่ตัวใหญ่
โอ้ย จะแม่นตื่นเด้ลูก
กะนี่ นี่ เอาตัวนี้ก่อน โอเค
อู้ ปลาสลิดพี่น้อง อู้ย
ว่าไงน้องอีกกะจับได้ปลาดุกเด้อพี่น้องเด้อ
นะ
เออ นี่
อุ้ย โทรเอิ้นอาจารย์ก่อนนะ นั่งอยู่แต่หม่องนี้เด้ออิง อย่าไปทางใดเด้อ เขามันสิ
ไปอย่างนี้ ไปอย่างนี้
โอ้ย น้องอิงมันจับปลาดุกมือเปล่าเด้อพี่น้องเอ้ย นี่เหยียบปลาเบิดแล้วนี่
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
น่ะเห็นบ่ ไล่ขึ้นโคกเด้อพี่น้อง ไล่ปลาขึ้นโคก หายได้ปลาหยัง
ปลานี่
โอ้ <laughs> ปลากระเถิด นี่ แม่หนุ่ยก็ได้คือกัน
แม่ ปลาตัวใหญ่นี่
อู้ ปลาคอใหญ่ ปลาคอใหญ่
ปลาดุก
อู้ ปลาดุก ปลาดุก ปลาดุก
นี่ นี่ อยู่นี่ นี่ อ้าว
ปลาดุกพี่น้อง นี่อีกตัวหนึ่ง
เออ เออ
เอ้ย ปลาดุก อุ้ย หลาย จับปลาหยัง
ปลาดุก
จับปลาดุก ปลาหยัง ปลาดุกต่อตีอีนั่งนี่ ปลาคอดอกนั้น
ปลาดุก
อุ้ย อิงจับปลาดุกมือเปล่า โอ้ย ใส่ลงมันสิตอด เออ หยิบเครื่องถังสีแล้วพี่น้อง
ปลาดุกด้านนี้ก็ยังว่าปลาคอ ปลาคออยู่
บ่ แม่แนวมาเป็นปลาคอเนาะ พี่น้อง พ้อขุมทรัพย์
ไปยังเนาะ ไปยังเนาะ
เอ้า เห็นอยู่วังหนึ่งนี่ หนีไปไส บักดุก บักดุก นี่ โอ้ ปลาดุกมีแต่ไซส์งามๆเลยพี่น้อง
มาเบิ่งหนูนี่ มาเบิ่งหนู
ให้มาเบิ่งหนูเขาว่า เอ้า หนู
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
จับอีหยังคือนางหันหลังให้หมู่
เดี๋ยว มันไปไหนแล้ว มันอยู่พี้เอ๊ะ เออ หยังเนาะ หยังเนาะ
ปลาหยัง โอ้ย ปลาสลิด
กันนึกว่าปลาดุก
หยัง
บ่ฮู้ปลาดุกมั้ง
ไอ้ยา
มันตอดมือมันจะเป็นอะไรบ่
บ่ ก็เจ็บซื่อๆนี่ล่ะ
หรือว่าปลาดุกอะ เมื่อกี้มันตอดมือ
เออ ก็ส่ำนั้นเอง เจ็บก็ทนได้ ถ้าคนทน นี่ ออกมา มา เผิดหนีไปจ่อย
แม่นี่บ่อินล่ะ
อีหยัง
ตอดมือเลือดเลย
เออ ส่ำนั้นเด้ เป็นหยังดอก อี <laughs> อุ้ย อุ้ย อิงถัง ถัง พี่ พากันมาอยู่พี่ ปลาค่อ ปลาค่อสองตัวเลย
พี่น้อง พี่น้อง น้องอิงสิเซาจับเลยเด้อ
เดี๋ยวเก่ง บอกว่าระวังปลาดุก ปลาดุก
ปลาดุกตอดมือแหมน้อง
นี่ เขาบอกให้จับปลาดุกมือเปล่าดอกนี้
ปลาดุกตอดมือตั้งตัวเดียวเด้อค่ะ ปลาดุกจับอีกตัวหนึ่งตอดจ้อย แต่ปลาดุกบางทีแม่เหยียบอะไรแห้งพี่น้อง
นี่ ปลาค่อ กำลังโทรตามบักจัดเปิดเด้อพี่น้อง
โทรตามให้จัดเปิดมาเลยค่ะ
จัดเปิดเอาถังสีมาให้ใหม่
มันมาแล้วพี่น้อง <coughs> เขาอาจสิบังแหน่เด้อค่ะพี่น้อง มากับพ่อมันเด้อค่ะพี่น้อง
พ่อทอง แล้วก็สิว่าพ่อมัน
<laughs> พ่อทองเด้อพี่น้อง ลงแล้ว ลงแล้วพี่น้อง เสื้อเขียวเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> มาทั่ว มาทั่ว จัด <coughs> มานี่แล้ว มาแล้วพี่น้อง เออ ทางลงเขาเด้อค่ะ ทางลงดีๆ บ่ลงนะค่ะ มักลงแบบว่า มักลงตามพี่อิงไหม พี่อิงก็สมัครสิลงทางหน้าเด้อค่ะ โอ้ แม่ เอาน้ำส้มมาพร้อม <laughs> แวะร้านค้าบ่ มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวอิงให้เบิ่งไกลๆ เด้อค่ะ มาแล้วค่ะพี่น้อง นำทีมโดยพ่อทองจัดเปอร์นะคะพี่น้อง นั่นจัด มานี่เร็ว
อย่ามันตาย มันทับกัน
สวัสดีครับก่อน
ตายแล้วทับกัน
สวัสดีครับ ได้อะไรมาครับ ได้น้ำส้ม
เดี๋ยวขึ้นไปเฮือนก่อนก็ได้ ยิงมาถ่ายก่อน
มาแม่ มาเบิ่ง
ค่อยๆ แหวก
นี่ค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวสิให้ตาเอาขึ้นไปเฮือนก่อน จะไปได้บ่บุ อาเปิดสิจับปลาคือสิไปกับตา
เอาฝานมา
ฝา ไปเบิ่งหน่อย
ฉันไม่ต้องไปกับตานะ เดี๋ยวตาไปแป๊บหนึ่งตาก็กลับมาแล้ว
ตาไปล้างปลา
น้องจับปลาได้ไหม จับปลากับพี่ไหม
ลงมาสิแขนยาว
ไป ถอดรองเท้า
เสื้อแขนยาว
โอเค จับปลาเลยครับ
ไหนอะ ไหนอะ
นี่หนูลองจับดู น้องนี่ น้องนี่ เฮ้ย ตรงนี้
แกล้ง
นั่งลง จุ๊บ จับดู จับดูนี่ ดู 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 พี่จะพาจับ นี่ไง นี่ไงน้องดู นี่ นี่น้อง น้อง น้องนี่ เออ จับเลย เอา
จับปลาก็จับสองมือตัวลูก
เออ จับสองมือเลยนี่ ดู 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 นี่ ได้แล้วนี่
กุญแจรถในกระเป๋านี่มาเปิดเอา
นี่ ได้แล้ว ได้แล้ว อ่ะ หนูจับมา อึ๊บ อึ๊บ นี่ ทำไมหนูจับไม่ได้เลย ทำไมพี่จับได้คนเดียวอ่ะ หนูลอง ต้องลองค่อยๆ หาดู คุบคุบดู เฮ้ย นี่ นี่ นี่ไง
นี่ไง นี่ไงพี่
โอเค เก่งมาก
โอ้โห เก่งจังเลย
นี่ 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 เอ้ย ระวังมันตอดมือนะ
ไหนปลาดุก
ไม่ต้องอยากจับปลาดุกหรอก เดี๋ยวมันเป็นเหมือนพี่อิง ปลาดุกตอดมือน่ะ
ระวังปลาดุกหนองเด้ออิงเอ้ย
เออ นี่ ได้แล้ว เอาหยิบออกไปเร็วๆ หนูต้องลองจับแบบนี้ดู เดี๋ยวหนูก็ได้
โอ้ย แม่อย่าแม่
ไม่เป็นไร เปียกเปื้อนช่างมันลูก
ใช่ พี่อิงก็เปียกมานานแล้ว
เล่นไปเลย แล้วเราค่อยไปอาบน้ำ
แล้วค่อยไปอาบน้ำเนาะ นี่น้องหาในนี้ดูสิ เออ เปิด เปิด แล้วก็จับเลย
เป็นไงนะ
จับเลย นี่ดิ
ไหน
หนูก็ทำแบบนี้ก่อน อุ้ย นี่ อุ้ย อุ้ย ออก ออก เมื่อกี้อะ อุ้ย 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 พี่น้อง
อุ้ย อุ้ย เหยียบน้ำ เหยียบน้ำ
ไม่เหยียบน้ำหรอก แต่จะเหยียบ
ปลา อุ้ย
เหยียบน้ำปลา
ใช่
อะไรว่าตรงนู้นมันมีปลานั่นน่ะ เมื่อย
เปียกเลยไม่เป็นไร แม่ไม่ว่า เปียกเลย
อุ้ย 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 ปลาเยอะมาก อุ้ย เยอะมากน้องเปอร์ จับ จับ จับได้ไหม จับได้ไหม อุ้ย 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 มันจะหลุดออก มันจะหลุดออก
ระวังกล่องทรายด้วยนะ
เออ เอ้ย เอาใส่คุ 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 เร็ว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 
มา มา มา
มันยะ ถังสองของแม่ ถังแรกตาเอาขึ้นไปล่ะ
ถังสองแล้วค่ะพี่น้อง
ถังสอง ถังสอง บ่ทันเบิดได้นี่
เอาออกมาเร็วๆ นี่ แบบจับแบบพี่อิงเลย คุบ คุบเบาๆ จับเบาๆ ทำมือเบาๆ มันก็อันนั้นแล้ว
นี่มา
เบิ่งพี่น้อง เอาไว้จังซี่แหละ มันก็สิเข้าลงไปเด้อค่ะ มันกำลังอินเนอร์ <laughs> หยิบใส่ เอาใส่
นี่
โอเค ไหนโชว์ซิโชว์ซิ โชว์ก่อน เอามาโชว์หน่อยได้ปลาอะไรมาโชว์ ไหนได้ปลาอะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ยหนีไปแล้วหนีไปแล้วเอา ปลาอะไรปลาอะไร เอามาโชว์หน่อย เฮ้ยเอาปลาอะไร ไหนไหนไหนดูหน่อยดูหน่อย พี่ยังขอดูหน่อย เร็วๆขอดูหน่อย พี่น้องเบิ้ง ได้แต่ตัวหนึ่งพี่น้อง จะตามกล้องสิ นี่ค่ะพี่น้องอุ้ยอุ้ย สองโต สามโต
โอ้ กระจักอีหยัง
ยังไม่
ปลาคอใหญ่วังนึงนี่อู้หลุดมือ
ใส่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 หาไหมหาไหม
นี่อยู่ในนี่ล่ะนี่
เอาสวิตช์หลอนฮะ
เขาตะทอง
นี่บ่นี่ บ่แมน
ปลาเข็ง โอ้ยทางนั้น มันอยู่ในนี่ล่ะ
ปลามันดิ้นจัดวะ
ปลามันดิ้น
หาปลายักษ์เร็วหาปลายักษ์ หาปลาตัวใหญ่เร็ว ทุกคน ดูหอกพี่ยังจะทำให้
ไปน้องอิงก็จัดเบอร์ไปฟังฝนไปลูกไป
ไหน
อืม
แน่
โอ้โหโห
เออ
เฮ้ย นี่
จับจับจับเอา
ไปยัง แต่แม่นพักกันเสียงดังเด้
เอาถูมานี่
ปลาดุกได้เปิดปลาดุกปลาดุก
มา
เปิดระวังปลาดุกได้ลูก
ปลามันอยู่แถวนี้หลายอยู่ดอก
หลายอย่ามากวนมันมองนี้เอาได้แนะนำ อย่าเอิ่นเสียงดังหลายแม่ตกใจ เขา
ไปไหนไปไหน
อะไรลูก ไหนตรงไหนอีก
เต็มตีนอยู่เลยเอามา
อีหยัง
สวิงนะเอามาเต็มตีนอยู่นี่
เอาตักขึ้นที่ละลูก เต้นตีนกับปล่อยมันไปเถอะอิงมันเต็กหน่อยๆนึงดอก โอ้ยบักอันนี้แม่ก็จะแม่นเสียงดัง อู้ ลูกก็เสียงดังเว้ยเฮาก็ตกใจ พี่น้อง ถังที่สอง ถังแรกตาทองเอาขึ้นไปล้างเด้อ บ่ล้างบ่ได้ ลาวว่าลาวย้านปลาลาวตาย อุ้ย ได้บ่ ได้บ่พ่อใหญ่ อุ้ย ปลาอีหยังนั่น
ได้บ่ได้บ่ฮู้แหละ แต่หนูได้ปลาดุก
ได้ปลาดุก ปลาดุกเอามาใส่ขู่ถัง อู้ ปลาเข็ง
ปลา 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 ปลา
นี่พี่น้อง มันจับได้ปลาดุก
เอ้า อาจารย์จับปลาหยัง โอ้ อาจารย์ โอ้ ปลาหลุดมือ โอ้ย ปลาหลุดมืออาจารย์
เฮ้ย ปลา ปลา
ปลาอีกละ
ยัง ยัง
อย่าเพิ่งไปแหวกหม่องนี้ เอามาปลาเข็งน่ะ อย่าเพิ่งแหวกหม่องนี้ ถ้าแหวกเทื่อสุดท้าย ทั้งนั้นพี่น้อง หนึ่งดุก หนึ่งดุก สองดุก
สามดุก ดูพี่ แม่
โอ้ย เด็ด สามดุก อู้ หลายหม่องนี้ ปลาคอ ปลาคอ ดีด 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 ดุก ดุก นี่ คอ คอ มีอีกบ่ ปลาเข็ง เป็นหยังดอกเขาเฮาเอง ก็เป็นเขาผู้อื่นเขาปรับแล้วพี่น้อง นี่ ปลาค่อ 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 มีอีกบ่ เป็นวังเลย ผุ่นฮอยมันบืน กลับแล้วค่ะพี่น้อง ไปจะไปเบิ่งบทสรุปอยู่เฮือนตาเด้อค่ะ ให้ตาเขาไปแล้วสองถัง อันนี้คือถังที่สามพี่น้อง อันนี้คือถังสาม เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่เฮือนค่ะ ให้เขาปลาขึ้นไปก่อน อย่ามันตาย ไป นะพี่น้อง นี่คือปลาที่ได้มื้อนี้ เอ้า ต่อไปก็สิขัดใหม่เด้อค่ะ ขัดใหม่ รอบหลายค่ะ
กำลังขัดปลาเลยค่ะ ฟาร์มปลานะคะทุกคน ฟาร์มปลา หลายหลาย อยากจับไหม
เออ มาถ่ายเขามึงนี่ แม่ได้ปลาดุกหลายแฮง
นี่อะพี่น้องอะ โตกอะใส่ใหญ่สุด เออ ใส่ใหญ่สุดกะเป็นปลาดุกเลยค่ะพี่น้อง เบิ่ง สิให้แม่ สิให้เบิ่งแม่ แม่ขัดปลา นี่ อันนี้มันปลาหยังแม่ ปลาดุก อู้ จะเป็นปลาดุกขันแต่ลาย อันนี้ปลาหยังแม่
ปลาคอ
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 ปลาดุก ปลาคอ อันนี้เราก็กำลังคัดแยกนะคะทุกคน ปลาไหนคะน้อง อ่ะ ปลาดุกค่ะ อันนี้ก็คือปลา เฮ้ย